อ้าว
ผีหัวขาด
โฆษณาผีไทย อุ้ยฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ไปไปไป ฟ้าเหลื่อม ไปไป
ไป ไป ย้านสิ ไปนี่ โอ้ย
ไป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 
ไป
สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามแลงทุกคน ตอนนี้ก็คือ 4 โมงแลง น้องปานหากะเริ่มเฮียนมา แม่พามาแว่ ละน้องลี่เองเอาน้องปานมานั่งถ่ายคลิปนำ คอบว่าหลังจากที่ถ่ายแล้ว แล้วสิเอาน้องปานไปส่งว่าซั่น แม่เพิ่นก็ว่าเมือไวๆ เด้อว่าซั่น ก่อนว่าสิอยากเอาน้องปานมาถ่ายคลิปนี้ก็คือ FC อยากให้น้องปานมาเบิ่งคลิปนี้ แล้วก็น้องปานอยากมาเบิ่ง มาเบิ่งคลิปอันเด้อ
โฆษณาหลอนๆ
น้องปานอยากเบิ่งคลิปโฆษณาไทยหลอนๆ ทุกคน ก็คือเมื่อวานนี้เฮาห้างสิถ่ายคลิปแล้ว แต่ว่าฝนตกหนักมาเนาะ ฝนแบบตกมาแล้วก็มืด แล้วก็ฟ้าฮ้อง แล้วก็เลยได้หยุดการถ่ายไป มื้อนี้เฮาก็เลยมาสานต่อทุกคน มาเบิ่งกัน หลังจากที่น้องปานเห็นแล้ว น้องปานสิฮู้สึกจั่งใด เพิ่นบอกว่าโฆษณาไทย โฆษณาผีไทยหลอนก็ได้ ฮาก็ดีว่าซั่น แต่ว่าน้องปานคือสิหลอนนี่แหละ นี่ขนาดเหลียวเห็นหน้าปกอยู่พี้ น้องปานยังแบบเอ็ดย้านละ
เห็นคอ
เห็นคอว่าซั่น โฆษณาผีไทยที่เพิ่นบอกว่าหาเบิ่งได้ยากแฮงว่าซั่นทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าน้องลี่หั้น
ง่ายสุด
แบบหาเบิ่งได้ทั่วไปยาก เพิ่นมารวมไว้คลิปนี้ว่าซั่น คือสิแม่นโฆษณาไทยตั้งแต่สมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน น้องลี่สิเคยเห็นโตใดแด่ ความจริงน้องลี่อยากเอาความคิดเห็นมาอ่านให้ PFC ฟังแด่ แต่ว่ามื้อนี้เฮือนน้องลี่หั้น Wi-Fi มันตายทุกคน Wi-Fi บ่ได้ ก่อนที่สิได้ถ่ายคลิปนี้หั้นนะ น้องลี่กะได้โหลด ได้ขี่ไปในเมืองพุ้น แล้วกะได้อัปโหลด โหลดมาทุกคน แล้วเวลามาบ่อนบ่มีสัญญาณนะจึงถ่ายได้ เบิ่งแน่ความพยายามนะทุกคน แล้วน้องลี่ก็โทรไปหาช่างว่า เออ มาแปลงให้แด่ว่าซั่น ตั้งแต่ตอน 1 โมงนะ ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้วยังบ่เห็นมาปานนี้เนาะ เฮ้อ อุกใจทุกคน บ่อนเฮือนน้องลี่นี่มันบ่มีสัญญาณ ค่อนข้างยาก แล้วถ้าเบิ่ง อยู่ในบ้านหั้นมี แล้วถ้าเบิ่งมื้อแลงเพิ่นสิมาแปลงบ่ ถ้าเพิ่นบ่มาแปลงก็คือสิยากในการอัพคลิปอีก โอเค ไป ตอนนี้น้องปานอยากเบิ่งแฮงละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กัน ส่วนคลิปต้นฉบับน้องลี่สิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆ เด้อ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่องสะยึมเนาะทุกคน แค่ชื่อช่องก็หลอนแล้วว่าซั่นเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
หลอน อุ้ย อุ้ย อย่า
อย่า อย่า โฆษณาซื่อๆ รวมโฆษณาผีไทยในตำนาน
โอ้ เป็นตาย้าน
บ่ต้องมุบตา อย่าปิดตา อย่าปิดตาเด้
อย่า
ขอแชร์ให้เพื่อนหน่อยนะ
บ่กล้า
รุ่นเนี้ยทำได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
ก็มีโซเชียลแอป มือถือรุ่นไหนก็โซเชียลได้เพียบ
โอ้ ตั้งแต่สมัยนั้น
เล่นได้ไม่จำกัด แค่อาทิตย์ละ 19 บาท ใช้ฟรี 1 เดือน สมัครก่อน
ตั้งแต่สมัยใช้โทรศัพท์บีบ
สมัครให้หน่อยสิ
สมัครหรือซื้อซิมแฮปปี้โซเชียล
ใช่ไหม
ใหม่จาก
แฮปปี้
ตอนนี้อยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองของกัน เฮ้ย เบอร์เกอร์ที่สอง
เจอจังๆ ของใหม่
เฮ้ย มีสองรสเลยเหรอ ซื้อที่ไหนเนี่ย
เซเว่นหน้าบ้านพี่
ซอสรสเข้ม
โฆษณาขายเบอร์เกอร์
สเต็กไก่ซีพี ลองของเลยวันนี้
ตาลูก
อันดับที่ 10
ณ คอนโดหรูแห่งหนึ่ง ย่านพระโขนง
อุ๊ย มะนาวหมดอีกแล้ว ทำยังไงอะเนี่ย หรือจะออกไปซื้อ ไปด้วยจ้า ผู้คนก็แตกตื่นอีก
ออกไปไม่ได้ ก็สั่งออนไลน์ดิ
นั่นอะไร
แค่สมัครสมาชิก กรอกอีเมล แล้วกดยืนยัน
เลือกอาหารสด กดสรุปการสั่งซื้อ โอ้โห เรียบร้อย
เทสโก้โลตัสช็อปออนไลน์ สั่งง่าย ส่งถึงบ้านคุณ
จ่ายเป็นเงินพดดวงได้ไหมจ๊ะ
มีเป็นเงินสดหรือไม่ก็บัตรเครดิตไหมครับ
รอประเดี๋ยวจ้า
อันดับ 9
เล่นกันกลางวันแสกๆ เลยนะ ไป ไป
คนคลั่งเพราะโลกมันร้อน ใช้กระเบื้องห้าห่วงไตลอนคูล เย็น เย็น เย็นหายห่วง
แม่นค่ะ เบิ่งอันดับ 8 นรก นรก ผี
ชื่อคุณเย็น อ้าวญาติอุทิศส่วนกุศลมาให้ รับไปซะ ได้ทองเม็ดเดียว ทำยังไงได้ขึ้นสวรรค์
7
ถึงคาดแล้วนี่นะ แล้วอย่างนี้เราจะกลับไปมือเปล่าได้ยังไง ต้องหาแพะสักคน ดึกดื่นป่านนี้เราจะไปหาแพะได้ที่ไหน เขาหนีร้อนไปพึ่งฮอลกันแล้ว
อันดับ 6
สุวรรณตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วแล้วยมว่าไง ก็ส่งลงไปนรกโลกันนะเต้
เฮ้ย ผมยังไม่ตาย
วานหมอนี่เป็นใคร
นายเมธีมีเถิด อายุ 39 ปี ขับรถขับตามโค้งแปดจ้าจ้า
เอามันไปลงนรกขุมที่ 188
ท่านครับท่านครับ มันยังมีความดีอยู่ครับ ข้อมูลจากบริษัทข้อมูลเครดิต มันเป็นลูกหนี้ที่ดีของธนาคารชำระหนี้ตรงทุกงวดตลอด 12 ปี กู้เงินสร้างโรงงานมา 9 โรงไม่เคยชักดาบ ไม่เคยหมกเม็ด ไม่เคยล้มบนฟูกแม้แต่ครั้งเดียวขอรับ
เออ เจ้านี่ซื่อสัตย์ดี อย่างนั้นเจ้าก็ไม่ต้องไปลงนรกอเวจีอีกต่อไปแล้ว
ให้มาเป็นสมุห์บัญชีในนรกนี้ตลอดไป
โอ้โห มันเป็นสมุดบัญชีของนรก
ธนาคารกรุงไทยสนับสนุนให้ทุกคนเปิดเผยข้อมูลเครดิตกับบริษัทข้อมูลเครดิต เพื่อประโยชน์ในการขอสินเชื่อของคุณเอง
เครดิตดีติดตัวไปจนตาย
ก่อนพระอาทิตย์จะไหลช้า คุณจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ย อุ้ย ผีไม่มีหน้า ผีฝน อุ้ย ผีผู้หญิง ບົງ
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น คุณจะเจอทั้งผีและยอดอ่อนใบชาดี ยูนีฟกรีนที
ซ่อมเร็วๆหน่อยดิ ร้อนจะตายอยู่แล้ว
อุ้ย
อยากกินก็มาซ่อมเองดิ มีที่ไหนอะปุ๊บปั๊บใจเย็นเลยอะ มีออกมาแน่ ออกมา เข้าเมโทรลิตัสเย็นจ้า
สาม
เฮ้ย พี่
ผีทหาร
พี่เป็นอะไรมาพี่หน้าด่านแตกแล้วข้าต้องรีบนำสารนี้ไปส่งให้ท่านเจ้าเมือง ข้าศึกไปชิดแล้ว เฮ้ย พาพี่ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า พี่เสียเลือดมากแล้ว เสียเลือดดีกว่าเสียชาติ รีบไปเถิด เอ้าหยุดทำไมหรือ คือว่าน้ำมันหมดครับพี่ น้อง 95 เต็มถังเร็ว เอ๊ะพาหนะรุ่นนี้เติมออกเทน 91 ได้นี่ ทำไมเติม 95 ล่ะ โอ้มันเติมไม่ได้สองแบบแล้ว พวกข้าต้องเสียเลือดเสียเนื้อเท่าใดกว่าไทยจะเป็นเอกราช ถ้าเรื่องแค่นี้ลูกหลานช่วยกันไม่ได้ข้าขอไปตายดาบหน้า วันนี้เติม 91 หรือไม่
วันนี้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ คุณก็ช่วยชาติได้
อันดับสอง
พ่อ นี่ตัวอะไรอ่ะ
หุยกระสือ
ผีกระสือลูก มันชอบหากินตอนกลางคืน กินแต่ของเน่าๆเหม็นๆ กระหัง กระหังมันจะบินไปบินมา
อยากกินกล้วยอ่ะ
กล้วยนี่กินไม่ได้ ของผีตานีเขา
ผีขนุน
คน
อะไรอ พ่อ ผีฟ้า
อ้าว เปรต
โอ้ ผีเปรต
ยืนทำไมเนี่ย คนกำลังกินข้าวอยู่เนี่ย ไป ไป ไป
พอสว่างอะไรก็ไม่น่ากลัวหรอก หลอดไฟซิลเวเนีย
อืม
อันดับหนึ่ง
อู้อันนี้อุ้ยคือสิย้านแต่ตัวนี้นะ
อุ้ย บ่ต้องปิดตา มึง
ก็บอกแล้วให้ใช้คาสตอลทูทีโลสโมก
เป็นจั่งใดกันแน่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนเนาะ เป็นการที่คล้ายๆกับว่าหวนไปอดีตเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งอดีตหั้นนะตั้งแต่ตอนน้องลี่ยังน้อยก็เบิ่งโฆษณาแบบนี้แหละผ่านทีวี
ย้านบ่สวัสดีไปอาบน้ำคนเดียวย้านบ่
บ่
ลูกนี่มื้อแลงนี่คือสิย้านแหละ
น้องปานได้เห็นแล้วรู้สึกแนวใดหลังจากที่ได้เห็นโฆษณา
รู้สึกแบบ
แบบนี้
อยากเบิ่งอีกเพราะว่าคักแต่ย้านนึกมุบตา แต่ลูกไปอาบน้ำนะลูกขนาดแบบย้านหัวมันดึงไปแบบนี้นะลูกย้าน
ช่วงทำอิฐนะเนาะหลอนน้องปานจนบ่กล้าเบิ่งเลยเนาะแต่หลังๆมาก็จะเป็นแบบโฆษณาผีที่ตลกเนาะทุกคนเนาะน้องปานมักบ่โฆษณาผีที่ตลกหรือว่าแบบเอาแบบหลอนๆเลย
ร้อนร้อน
เอาบัดไปอาบน้ำบ่ย้านว่าซั่น
จ้า
แม่สิบ่ฮ้ายหวะ
พอแต่ตอนไปเหี่ยวและลูกไปคนเดียว
โอเค PFC ถ้าผู้ใดที่คิดอยากให้น้องปานเบิ่งอันหลอนๆส่งมาได้เด้อทุกคนเด้อเป็นหนังก็ได้เป็นอีหยังก็ได้ที่แบบหลอนที่สุดหนังน่าจะบ่เอาทุกคนเอาเป็นโฆษณาที่แบบประมาณ10นาที5นาที10นาทีนี่นะทุกคนน้องลี่พยายามซอกตัวที่หลอนๆล่ะมื้อนี้กะว่าสิซอกแต่ว่าไฟบ่ดี
หลอนที่สุดในโลกเลย
น้องปานอยากได้หลอนที่สุดในโลก คือจังตอนเฮาเบิ่งหั่นวะ แม่นวะตอนเฮาเบิ่งอยู่นอกตอนนั้นนะ น้องปานอยากได้หลอนแบบนั้น โอเค
<laughs> เห็นหน้าตัวเองหั่นน่ะ นั่นแหละหลอนละ
TPFC ก็อย่าลืมส่งมาเด้อเนาะน้องลี่ได้เห็นโฆษณาไทยนี่มาตั้งแต่น้อยพุ่นละทุกคน ถ้าถามว่าโฆษณาไทยตัวใดที่น้องลี่เห็นมาตั้งแต่ 12 อัน 1 อันจนฮอด12 อันที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้นี่ น่าจะเป็นอันตัวที่สุดท้ายทุกคนที่สุดท้ายก็คืออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งหั่นแหละเท่าที่น้องลี่เคยน้องลี่จื้อได้ว่าซั่นซะถ้า PFC ผู้ใดที่ทันโฆษณาเหล่านี้ที่น้องลี่พามาเบิ่งเมื่อกี้นี้ทันเบิ่งอยู่ทีวีแสดงว่าอายุของแต่ละคนก็บ่ธรรมดาเนาะน่าจะหลัก20ขึ้นไปน่าจะหลัก30ขึ้นไปละแม่นบ่ทุกคนน้องลี่เองนี่หากะ20ปีแต่ว่าทันอยู่บางโตนะทุกคนเนาะต้องยกโปให้เลยน้องปานเองก็บ่ได้ค่อยเบิ่งอยู่ทีวีแต่ว่าน้องลี่ได้พามาเบิ่งเนาะแบบนี้
แต่ก็ย้านอยู่
ย้านวะ
แต่ ลูกจื่อได้ว่าลูกเคยเบิ่งหนังผีปอบ มันยังย้านแท้ว่า
เบิ่งหนังผีปอบอยู่ไส
บ่ฮู้
บ่ฮู้ แต่ว่าย้าน
ย้านที่สุดเลย
โอเค เอ้า เดี๋ยวคลิปนี้ลุงลี่กับน้องปานสิขอตัวลาไปก่อนทุกคน ผู้ใดมีคลิปหลอนๆ อย่าลืมส่งมาให้ลุงลี่ทางเฟซบุ๊กเด้อเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อ